สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน 789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดาวน์โหลดเพลง ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอ เอาไว้ดูตอนที่เราไม่มีเน็ต หลังจากดาวน์โหลดแล้วเนี่ยเราสามารถปิดเน็ตได้ สามารถเอาเพลงที่เราดาวน์โหลดไว้เนี่ยเอาขึ้นมาฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นวิดีโอ เป็นเพลง เราสามารถเก็บไว้แล้วเอามาดูขณะที่เราออฟไลน์ หรือไม่มีการเชื่อมเน็ตเนี่ยเอามาไว้ฟังเอามาไว้ดู ส่วนการดาวน์โหลดเนี่ยหลายๆ คนสงสัยว่าเอ๊ะต้องเสียตังค์ไหม ในกรณีที่เป็นคลิปเพลงที่หรือว่าคลิปหนัง หรือว่าคลิป YouTube ต่างๆเนี่ยที่เขาไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยเราสามารถโหลดเข้าไปเก็บเข้าไปฟังได้ ในกรณีที่เขามีลิขสิทธิ์ เราต้องสมัครที่เป็น YouTube Premium เราถึงจะโหลดได้นะ <laughs> วิธีทำเนี่ยเขาทำกันยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาทำวันนี้ มีวิธีการโหลดยังไง โหลดแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน เวลาเราไปเรียกเขาขึ้นมาดูมาฟังเนี่ย เราจะเรียกตรงจุดไหน หลังจากดูเสร็จดูเบื่อแล้วเนี่ย เราต้องการลบออกจากเครื่องเนี่ย เราจะทำยังไงนะมีวิธีการลบยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาไปทำวันนี้ เพราะว่าถ้าเราโหลดมาแล้วเนี่ยหลายๆคลิปหลายๆเยอะๆเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เครื่องเรามันความจุมันเพิ่มขึ้นทำให้เครื่องเรามันอืดหรือ speed มันช้าลงได้ ลุงอ้วนแนะนำทุกขั้นตอนเลยวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยขั้นตอนแรกเรามาดูกันเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเชื่อม Wi-Fi ให้เขาก่อน นะ สำหรับจอ Android รถยนต์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะขั้นตอนแรกเนี่ย ให้เราเชื่อม Wi-Fi ให้เขาก่อนนะอย่างลุงอ้วนเนี่ยเชื่อม Wi-Fi ให้เขา ถ้าใครยังไม่เชื่อม Wi-Fi ก็เชื่อม Wi-Fi ซะเชื่อม Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยนะตามที่มีสัญญาณเน็ตแล้ว แล้วก็ออกไปหลังจากเราเชื่อม Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยนะมีสัญญาณ Wi-Fi ขึ้น ขั้นตอนต่อไปคือให้เราเข้าตรง Play Store ตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้ลงเมลเข้าไปในตัวเครื่องนะลงชื่อเข้าใช้นั่นเองเข้าตรงนี้ แล้วก็ลง Gmail ให้เขาแล้วก็รหัสผ่าน อันนี้สำคัญเลย เพราะว่าต้องยืนยันตัวตนก่อน เดี๋ยวลุงอ้วนลงเมลแป๊บหนึ่ง เราลงเมลเรียบร้อยนะ หลังจากเราติดตั้งGmail เรียบร้อย เราก็ไปที่ YouTube เลยนะ เข้าตรงนี้ เราสามารถหาคลิปหรือหาเพลงที่เราอยากโหลดเข้าไปเก็บไว้ในเครื่อง เดี๋ยวลุงอ้วนจะโหลดคลิปให้ดู สมมุติว่าลุงอ้วนจะโหลดคลิปนี้ ได้คลิปที่ต้องการ
ใน Play Store แล้วแนวนะครับวันนี้
แล้ว ลุงอ้วนหยุดเสียงก่อน ให้เราเข้ามาเล่น
อ้วนนำสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้ว
นะ เราก็หยุดตรงนี้หยุดมันก่อน จะได้เสียงไม่มี แล้วก็เลื่อนตรงนี้ขึ้นมา เห็นไหมแถบล่างขึ้นมา เห็นไหมเขาจะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ดาวน์โหลด เขาจะถามว่า คุณภาพในการดาวน์โหลดเนี่ยอยู่เท่าไหร่ เรา จะโหลดได้ ในขนาด 360p นะความจุ 25 เมกอันนี้คือสูงสุดของเขาแล้ว แต่ถ้าเราอยากโหลดที่เป็น Full HD หรือว่าเป็นระบบ HD เนี่ยเราจะต้องสมัครYouTube Premium เขา นะเพื่อให้ได้รายละเอียดที่สูง เราก็ ดาวน์โหลดที่ 360p ก็ดาวน์โหลดตรงนี้ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ เห็นไหมกำลังดาวน์โหลด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เนี่ย ลุงอ้วนจะเอาอีกสักคลิปหนึ่ง เดี๋ยวลุงอ้วนเอาอีกคลิปหนึ่ง
สวัสดีครับมาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งตู้
หยุดเสียงก่อน
sub bass ของ Isuzu D-Max All New นะ
เนี่ยทำเหมือนเดิมเลื่อนขึ้นตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมเขาจะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ เราก็คลิกดาวน์โหลดไป คลิกดาวน์โหลดอีกทีหนึ่ง กำลังดาวน์โหลด เดี๋ยวรอสักครู่ เรียบร้อย หรือ อยากจะโหลดเป็นเพลง ถ้าเราอยากโหลดเพลง เข้ามาในคลิปตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม คลิกดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดเข้าไปเก็บไว้ในเครื่องได้เหมือนกัน นะเขาก็จะดาวน์โหลดเข้าไป สำหรับเพลง หรือว่าหนัง ดาวน์โหลดเรียบร้อย เราดาวน์โหลดเรียบร้อยนะ เวลาเราจะออกไปฟังเนี่ย เราจะเข้าไปตรงไหนเราจะดูยังไงเราจะฟังยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนพาดู นะวิธี ทดลองก็ ตอนนี้มันมีสัญญาณ Wi-Fi เชื่อมอยู่เราก็ปิดสัญญาณ Wi-Fi ซะนะสัญญาณ Wi-Fi เขาจะไม่มีละ เราก็กลับออกไป แล้วก็ ให้เราไปเปิดตรง YouTube อีกทีนึง เราสังเกตฝั่งนี้ การดาวน์โหลดวิดีโอมี3รายการนะที่ลุงอ้วนดาวน์โหลดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้ไม่มีสัญญาณเน็ต นะ เดี๋ยวออกไปดูว่า คลิกตรงนี้ จะมีเฉพาะ เพลงหรือหนังที่เราดาวน์โหลดมาเท่านั้นนะระบบออนไลน์เขาจะไม่ทำงาน เนี่ย เวลาดูเราก็เข้าไปดูเลยเข้าไปคลิกดู คลิกเข้าไปดูเลย
เรานะครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามา
นะ
ใช้ Google Map แบบออฟไลน์ วิธีโหลด Google Map แบบออฟไลน์มาใช้เขาทำ
นี่ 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 เห็นไหมฟังเพลงดูคลิปดูหนังที่เราโหลดมามันมี3รายการตรงนี้ ง่ายๆง่ายๆ อ้าวทีนี้เรามาดูวิธีการลบ นะหลังจากเราโหลดเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าโหลดเข้ามา เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เขา จะถูกเก็บไว้ในตัวเครื่องนะทำให้ความจุของเครื่องเนี่ย พื้นที่มันน้อยลงพอพื้นที่มันน้อยลงเนี่ยทำให้เครื่องเรามันอืดมันช้าได้ นะลุงอ้วนจะพาเข้าไปลบทีนี้ นะให้เข้าไปที่ YouTube เหมือนเดิม นะ ให้สังเกตฝั่งนี้ เนี่ย3จุดไข่ปลาเล็กๆเนี่ย ให้เราแตะตรงนี้ นะ เขาก็จะบอกว่า ลบออกจากการดาวน์โหลด นะแล้วก็ลบตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยอยากลบคลิปไหนก็สามารถลบได้ เรียบร้อยเรียบร้อย นะหลังจากเราลบออกเรียบร้อย เรามาดูฝั่งนี้รายการดาวน์โหลดวิดีโอก็จะเหลือแค่2รายการนะก็จะมีแค่นี้นะโอเคเรียบร้อย ใครที่ยังไม่รู้หรือใครที่ดูไม่ทันนะก็ดูอีกรอบนึงเป็นการดาวน์โหลด คลิปวิดีโอหรือเพลงเข้ามาเก็บไว้ในเครื่อง เราจะได้ไม่เปลืองเน็ตนะกรณีที่เราไม่อยากปล่อย สัญญาณเน็ตให้เขาแต่เราอยากฟังเพลงที่เราต้องการนะก็สามารถทำได้ ทำตามคลิปลุงอ้วนเลย ใช้งานได้จริง นะ โอเคเรียบร้อย ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามโอเคขอบคุณมากครับ